มาทุกคนมือนีสีมาอันซ้ำกิ่งเนาะมาตัดกิ่งอันมะเพ็ไปซ้ำไปอันนั้นเบิงว่ามันสีเป็นบ่เห็นตัวนึงเนาะเป็นตัวนึ่งที่ค่อยปักดินไว้แล้วมันแตกหางกันเลยลองมาซ้ำเบิงอันนี้เป็นมะเพชดจินดาเนาะมะแต่งองตองเลยกระบาสีอยากไดแนวเนาะตอนแรกว่าสิเอาอันมาเม็ดมันหาไปเพาะก็เลยยันมันช้าเนาะกีค้น เพื่อมันจีไดกินเนาะก็เลยต้องก็เลยมีแผนการมาจะลองซ้ำกิ่งเบิงว่ามันจีใดพอเนาะก็สิหาเอามะเพ็ตตัวที่มันมากหลายลานนี่คือต้นนี้เนาะมันมากหลายขมูของต้นเลยแต่ว่าบ่าค่อไม่เน่งทุกคนบ่ค่อยมีอันตัวที่ให้มันตัดนะยอดมาใหม่นะตัวมะเพ็ตจิดาก็คือกันตัวได้ออกเน่งก็มีมากหมดแล้วเนาะก็เลย ต้องหาวิธีเนี่ยเอาตัวที่แบบว่าเอาตัที่มันแตกเน่งขึ้นใหม่ที่มันยังบทันมีอันมากมันหนาะเนาะก็สิเอามะเพชจินดาแล้วก็เอามะเพชคีนูเนาะน่าจะเป็นมกเพชรคีนูลเลยนีย่นี่ก็จะตัดประมาณนี้เอาประมาณแบบนี้เลย ต้นนี้ก็น่าจะมีหลายอยู่เนาะนี่ต้นเนี้มันมากลายก็โมได้รักางามกม็โมูสูงก็โมูอีกบ่าถะนี่เขากา็ไลไดมาประมาณนี้เลย บ้านนี้ก็ตัดมะเพ็ดจินดาแล้วก็มะเพ็ดอันขี้หนูเรียบร้อยแล้วก็มาเบิงมะเพ็ดอันสีฟ้านะน่าจะเมนบบจัก่อยก็ว่าแต่มะเพ็ดสีฟ้านะะเห็นเหมือนสีฟ้าแล้วก็หน่วยเาียๆบๆเขาเลยเอิน้น่าสีฟ้าว่าจะมาตัดกิ่งไปซ้ำคือกันตัวนี้เนาะอยากได้แนวมันจะเอาอันในไปปลูกไปเพาะกับยันมันซาเนาะก็เลยต้องใส่วิธีนี้เบิ่งก่อนว่ามันไดหรือไ่ได หลังจากเฮาได้มาแล้วเฮาก็เกียมอันเพาะถาดเนาะเกียมถาดไปเพาะไปซ้ำกิ่งเนาะเฮาก็จะเอาดินใส่ขังเพิงเนาะอันนี้ก็เป็นที่เฮาเออกมาเมื่อกี้นี้มันก็มีมะเพ็ดผสมกันเยอะแยะมากเ,เลยคอยก็บด้แยก่ปมะเพ็ดอย่างเพ็ดอย่างเนาะอันนี้คือดินที่เฮาเอาไปใส่ดินที่เฮาจะเอาไปอเพาะเนาะ เอาไปซ้ำกิงแต่จะมีปนเก็บเนาะเพราะว่าเป็นดินอันกาวปลูกดอกไม้เนาะปลูกดอกอันยังก็ดอกสิบสองโมงนะที่เหลือเนาะ ก็เลยมาเอาไว้ซ้ำนี่เลยหลังจากนั้นเขาก็มาตัดบอกตัดใบมันออกเลยแต่ยอดเนาะแล้วก็มาเซน้ําเซน้ําเขาก็ใส่น้ํายาพร้อมเนาะยาเล่งหักมันน้ํายาเล่งหกักโดยเฉพาะเลยซับกอกซ้ากิง่งตัดตอกิ่งเงี่ยงกะว่ากันไปปลูกมะลอกมาเลยก็เซไดเนาะนี่เขาก็เซไว้ประมาณ สิบห้าสิบหานาทีเนาะค่อยเอาไปซ้ำหลังจากหอนสิบห้านาทีเขาก็เอามาซ้ำเนาะก็เสียบใส่จังซีเลย จากที่เขาซ้ำแล้วก็จะประมาณนี้นะโปะเต็มธาดุปานไทยนะเดี๋ยวสิอ่าวางๆจังมาซ้ำให้มันเต็มธาดเนาะหลังจากนะั้นเขาก็เทนนะ้ำอันตัวที่มันเป็นธรรมยาใส่เลยหดนหดใใ่เลย หลังจากที่ห้าเฮ็ดอย่างเรียบร้อยหดเรียบร้อยแล้วก็เอาไปปะไว้ทีโฮมเนาะไก่แสงแดดเน่เนาะแต่ต้องมีความสว่าง